หลายคนบอกว่าถ้าเกิดว่า ยู เอส ดอลลาร์แข็งจนเกินไป ก็ส่งออกลำบาก ดังนั้นแนวโน้มของโดนัลด์ทรัมป์ก็คือ ถ้าเกิดว่ามันอ่อนลงก็น่าจะดีขึ้น
ค่ะ
ตกลงแล้วถ้าเกิดว่าเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งแล้วดอลลาร์จะแข็งหรือจะอ่อนอย่างไรติดตามได้ในช่วงของ Wealth Headline ครับ ถือเป็นสไตล์ของโดนัลด์ทรัมป์ทีเดียวนะครับ ที่เวลาถ้าจะทำอะไรแล้วต้องบอกว่า America First ถ้าเกิดว่าการส่งออกของสหรัฐสู้คนอื่นไม่ได้ วิธีที่ดีที่สุดคือทำไงครับ มีการทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลง และตอนนี้ตัวเขาเองนะครับกับ running mate ก็คือ เจ ดี Vance นะครับที่จะมาลงสมัครเป็นรองประธานาธิบดี ซึ่งควบคู่กับโดนัลด์ทรัมป์นี้เนี่ยมีแนวคิดนะครับในการที่จะปรับลดนะครับค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ให้อ่อนค่าลง เพราะน่าจะสามารถสนับสนุนการส่งออกของสหรัฐได้มากขึ้นด้วย โดยในการสัมภาษณ์กับ Bloomberg นะครับในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการระบุนะครับบอกว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเลย ที่ส่งผลกระทบต่อดอลลาร์ก็คือตัวเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่โตนะครับ เรามีปัญหาเรื่องสกุลเงิน ดังที่คุณทราบก็คือคนที่ฟังการหาเสียง สกุลเงินตอนที่ผมเป็นประธานาธิบดี ก็คือตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบ ผมต่อสู้อย่างเข้มแข็งและหนักหน่วงกับสีจิ้นผิง และชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น พร้อมทั้งย้ำบอกว่าปัญหาสกุลเงินเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เนื่องจากความลึกของสกุลเงิน the depth of the currency ในตอนนี้ดอลลาร์แข็งค่า ในขณะที่เยนอ่อนค่า หยวนก็อ่อนค่านะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบมากมายด้วย ตามข้อมูล TradingView แสดงให้เห็นนะครับว่านับตั้งแต่ที่โจไบเดนดำรงตำแหน่งก็คือสาบานตนเนี่ยในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงตอนนี้แล้วนะครับ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ดัชนีดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นไปแล้วเนี่ย สิบห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่อยู่ที่ระดับนะครับ เก้าสิบจุดสองสาม ตอนนี้ <coughs> ดัชนีดอลลาร์มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดสามศูนย์ เป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ทางด้านของคุณภูลพานิชพิบูลนะครับนักกลยุทธ์ตลาดเงินตลาดทุนของกรุงไทย Global Markets ธนาคารกรุงไทยบอกกับเราครับ The Standard Wealth บอกว่าการเคลื่อนไหวของดัชนีดอลลาร์ตรงนี้ เป็นผลมาจากช่วงเวลาที่ทรัมป์กับไบเดนดำรงตำแหน่งนี้เนี่ยสถานการณ์เศรษฐกิจสหรัฐ รอบดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐแตกต่างกันค่อนข้างมาก คือบริบทไม่เหมือนกันเอามาเปรียบเทียบกันค่อนข้างยากนะครับคุณพูนบอกว่าย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสิบหก คือปีที่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่เฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป ตลาดสามารถค่อยๆรับรู้ข่าวนั้นได้คือ absorb ข่าวไปทีละน้อย เศรษฐกิจสหรัฐตอนนั้นค่อนข้างดีครับ เป็นตัวช่วยสนับสนุนดอลลาร์สหรัฐ แต่พอช่วงที่ไบเดนมาดำรงตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เฟดปรับดอกเบี้ยขึ้นเร็วและก็แรงด้วย aggressive เพื่อแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อจำได้ไหมครับไบเดนเข้ามาในช่วงปลายของการแพร่ระบาดโควิด มีการอัดฉีดเงินเข้าไปเป็นบาซูก้า หลังจากนั้นเกิดสงครามรัสเซียกับยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ของปีที่แล้ว ผลก็คือว่าอัตราเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นอย่างมหาศาลทำให้รอบหรือว่า cycle ของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทรัมป์กับไบเดนสองส่วนนี้แตกต่างกันไม่เหมือนกันเลยนะครับ ในบทความของจอห์นอาร์เธอร์สครับเป็นบรรณาธิการอาวุโสด้านการตลาดบลูมเบิร์กระบุบอกว่าจนถึงตอนนี้นโยบายเศรษฐกิจของทรัมป์แบ่งออกได้เป็น ห้า ประการหลักๆ ได้แก่อะไรบ้าง หนึ่ง. ตั้งกำแพงภาษีศุลกากรคือ Customs Duty สอง. การปรับลดอัตราดอกเบี้ย สาม. ทำให้ดอลลาร์อ่อน สี่. ขยายการใช้จ่ายทางด้านการคลัง และ ห้า การลดอัตราเงินเฟ้อ อย่างไรก็ตามครับออเธอร์ซึ่งเป็นบรรณาธิการอาวุโสด้านการตลาดบลูมเบิร์กบอกว่า นโยบาย สี่ ข้อแรกไม่มีข้อไหนเลยครับที่จะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยนะครับในข้อ ห้า ปรับตัวลดลงได้เพราะมันสวนทางกันนี่แหละครับโดยในแพลตฟอร์มของพรรค Republican ได้แสดงความเห็นถึงรายการมาตรการต่างๆ คือ list of measures ที่อาจจะช่วยกระตุ้นอัตราเงินเฟ้อได้ ในขณะที่มาตรการด้านภาษีศุลกากรกับการขยายการใช้จ่ายทางการคลัง ก็คือการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปในตัวระบบค่อนข้างเยอะนะครับมีแนวโน้มที่จะเพิ่มอัตราเงินเฟ้อทำไมล่ะครับถ้าเกิดมีการเพิ่มอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ ก็แปลว่าต้นทุนของสหรัฐ คนสหรัฐต้องซื้อของแพงขึ้น ถ้าเป็นของที่มีการ import เข้ามาในแผ่นดินของเขา ผลก็คือจะผลักดันให้เงินดอลลาร์นี้เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นเงินเฟ้อก็เยอะขึ้น สอดคล้องกันกับโยนาสนะครับโกเทอร์มันซึ่งเป็นหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์การตลาดจาก Capital Economics ที่บอกว่าปัญหาของทรัมป์คือเขาต้องการให้เงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลง แต่สิ่งที่เขาต้องการทำไม่มากก็น้อยล้วนหมายถึงดอลลาร์ที่มันจะแข็งค่าขึ้น ทีนี้สอดคล้องคุณภูลครับที่มองว่าถ้าเดโมแครตชนะ สถานการณ์ต่างๆ อาจไม่แตกต่างไปจากการบริหารไบเดนเพราะไบเดนก็ก็เดโมแครตเหมือนกันนี้นะครับหรือว่าอาจจะไม่มีนโยบายอะไรมากระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐให้หวือหวาขึ้น ดอลลาร์จะเคลื่อนไหวตามนโยบายของ Federal Reserve เหมือนเดิม โดยมีการแสดงความคิดเห็นนะครับจากทางด้านของคุณภูลนะครับบอกว่าถ้าคามาลาแฮร์ริสชนะการเลือกตั้ง ดอลลาร์ก็มีโอกาสที่จะคงที่ flat หรือว่าอ่อนค่าลงตามวงจรการลดดอกเบี้ยนะครับของเฟดมีโอกาสที่จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีปัจจัยใหม่ที่ทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเปลี่ยนแปลงไปจากปัจจุบัน เนื่องจากนโยบายเดโมแครตนั้นไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเติบโตทางเศรษฐกิจมากนักนะครับและไม่ได้มีนโยบายนะครับกดดันเศรษฐกิจประเทศอื่นมากเท่ากับทรัมป์โดยนโยบายสงครามการค้าโทษนะครับอันนี้เป็นของโยนาสโกเทอร์มันของ Capital Economics บอกว่านโยบายการค้าของเดโมแครตเป็นลักษณะที่เฉพาะเจาะจงมากกว่าไม่ได้ปูพรมแบบทรัมป์จึงไม่ได้มีผลกดดันการค้าโลกหรือเศรษฐกิจอื่นๆเท่ากันกับทรัมป์เพราะเป็นลักษณะของการแข่งขันเลยเช่นสหรัฐกับจีนสหรัฐกับญี่ปุ่น ดังนั้นถ้าเทียบกันแล้วในบริบทอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า ถ้าคามาลาแฮร์ริสชนะ ดอลลาร์มีโอกาสที่จะอ่อนค่าได้มากกว่าทรัมป์ทั้งๆที่ทรัมป์ประกาศเอาไว้แบบนั้นนะ
อืมจริงๆก็คล้ายๆกับที่คุณโบ๊ทบอกไว้เมื่อวานนี้นะคะคุณโบ๊ทสิทธิชัยดวงรัตนฉายาที่บอกว่าถ้าทรัมป์มาไม่ว่าจะครองสภาล่างสภาสูงควบหรือว่าสภาใดสภาหนึ่งเนี่ยก็น่าจะส่งผลให้ดอลลาร์แข็งค่าตรงกันข้ามถ้าเดโมแครตมาก็อาจจะส่งผลให้ดอลลาร์อ่อนค่านะคะอย่างไรก็ตามคำถามคือแล้วผลกระทบล่ะที่จะกลับมานะคะไม่ว่าจะกับเอเชียหรือกับบ้านเราล่าสุดนะคะทางด้านของคุณพูนบอกแบบนี้บอกว่าถ้าช่วงแรกเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งนะคะสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นก็คือดอลลาร์สหรัฐน่าจะแข็งค่าขึ้นในระยะสั้นแต่หลังจากนั้นค่ะก็มองว่าธนาคารกลางสหรัฐมีแนวโน้มที่จะลดดอกเบี้ยนโยบายลงเนื่องจากว่าเศรษฐกิจก็ไม่ได้แข็งแรงนะคะแล้วพอลดดอกเบี้ยนโยบายปุ๊บเช่นเดียวกับเศรษฐกิจที่เริ่มชะลอตัวในระยะกลางเป็นต้นไปดอลลาร์สหรัฐก็มีแนวโน้มอ่อนค่าได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ก็ต้องจับตานะคะว่าผลลัพธ์จากการดำเนินนโยบายของทรัมป์ในแต่ละนโยบายนั้นจะส่งผลอย่างไรเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันนะคะว่าแต่ละนโยบายแม้จะมีความชัดเจนในตัวนโยบายเองว่าจะให้เป็นในทิศทางไหนแต่และนโยบายนั้นกลับขัดแย้งกันเองนะคะอย่างที่เมื่อสักครู่พี่วิทย์ได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะถ้าไปดู
อืม อืม
trade war ทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนี่ยก็ต้องกลับไปดูเหมือนกันว่าย้อนไปในปี สองพันสิบแปด ตอนนั้นกลางปีนะคะถ้าจำกันได้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้ยินคำว่าสงครามการค้าหรือว่า trade war ที่ทรัมป์เนี่ยตัดสินใจตั้งกำแพงภาษีกับจีนในตอนที่เขาดำรงตำแหน่งผู้นำสหรัฐนะคะคำถามก็คือแล้วในรอบนี้ล่ะถ้าเป็น trade war ทรัมป์ สองจุดศูนย์ เองจะทำให้ผลกระทบนั้นเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนซึ่งถ้าเศรษฐกิจประเทศอื่นได้รับผลกระทบมากกว่าดอลลาร์ก็อาจจะกลับมาแข็งค่าได้อีกครั้งหนึ่งก็คือแข็งค่าอ่อนค่าและกลับไปแข็งค่านั่นเองนะคะคำถามคือแล้วถ้าเป็นแบบนั้นจะเกิดอะไรขึ้นแนวโน้มการลดดอกเบี้ยนะคะของธนาคารกลางสหรัฐที่กำลังจะมาถึงที่อาจจะส่งผลนะคะให้ตลาดเกิดใหม่แล้วก็เอเชียเนี่ยได้ผลบวกได้เช่นเดียวกันแต่ว่าตลาดเกิดใหม่แล้วก็เอเชียยังมีความเสี่ยงนะคือแม้ว่าจะได้อานิสงส์จากการลดดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐแต่ถ้าทรัมป์ชนะการเลือกตั้งก็จะมีความวุ่นวายให้กับการค้าแล้วก็เศรษฐกิจของเอเชียไปด้วยแปลว่าเราอาจจะไม่ได้มองภาพได้ชัดมากนักนะคะถ้าเทียบกับการที่ฝั่งเดโมแครตไม่ว่าจะเป็นโจไบเดนหรือว่าที่ตัวแทนพรรคนะคะอย่างกัมลาฮาริสเนี่ยนะคะเขาจะเป็นผู้นำคนต่อไปอาจจะมีความชัดเจนในการดำเนินนโยบายมากกว่าอย่างทรัมป์เองมาเนี่ยก็จะทำให้มีความผันผวนแล้วก็ปั่นป่วนเกิดขึ้นในมิติของเศรษฐกิจแล้วก็การคาดการณ์นั่นเองนะคะส่วนเงินบาทของไทยเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเราอาจจะไม่ได้ล้อไปกับประเทศอื่นในเอเชียหรือว่าตลาดเกิดใหม่มากนะคุณพูนบอกแบบนี้บอกว่าสิ่งสำคัญคือเศรษฐกิจไทยเนี่ยกำลังเผชิญกับปัญหาเชิงโครงสร้างค่ะดังนั้นเราก็อาจจะไม่ได้อานิสงส์จากการย้ายฐานการผลิตจากสงครามการค้าเหมือนที่ยุคทรัมป์ที่เป็น trade war หนึ่งจุดศูนย์ ครั้งก่อนนะคะคือในยุคนั้นเนี่ยนะคะหลายประเทศเองนะคะก็ได้อานิสงส์จากการที่บริษัทต่างๆเขา relocate ก็คือย้ายฐานการผลิตออกจากจีนเป็น China plus one นะคะเป็นประเทศอื่นๆซึ่งส่วนใหญ่เป็นแถบอาเซียนหรือไม่ก็ในตลาดเกิดใหม่แต่ถามว่าประเทศไทยได้อานิสงส์มากน้อยแค่ไหนต้องบอกว่าเราเนี่ยได้อานิสงส์น้อยกว่ามากนะคะเมื่อเทียบกับเม็กซิโกอินเดียหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนดังนั้นถ้าเกิดความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจขึ้นแม้ประเทศอื่นในเอเชียนะคะหรือว่าประเทศในตลาดเกิดใหม่อาจจะได้อานิสงส์จากนโยบายทรัมป์ที่ไปทำ trade war สองจุดศูนย์ แล้วก็ทำให้หลายคนต้องย้ายฐานการผลิตแต่ตัดภาพกลับมาประเทศไทยอาจจะไม่ได้อานิสงส์แบบนั้นก็ได้นะคะเนื่องจากว่าหลายประเทศเองหลายบริษัทหลายองค์กรธุรกิจเนี่ยเขาตัดสินใจลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานไปยังประเทศอื่นๆอย่างที่กล่าวไปแล้วก็คือเม็กซิโกอินเดียแล้วก็บางประเทศในอาเซียนดังนั้นเขาก็ต้องต่อยอดไป ในด้านของการพยายาม relocate ฐานการผลิตของตัวเองนั่นเอง ดังนั้นบ้านเราวันนี้ก็คงต้องจับตาดูโครงสร้างเศรษฐกิจนะคะว่าเราจะเดินไปในทิศทางไหนเพื่ออย่างน้อยที่สุดนะคะไม่ตกกระแสเรดาร์ของโลกที่กำลังเติบโตขึ้นหรือแม้ว่าอาจจะได้รับผลกระทบเราก็ยังได้อานิสงส์บ้างไม่มากก็น้อยจากฝั่งของ Trade War ทรัมป์ สองจุดศูนย์ ที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ